กัลยาณมิตรประสิทธิ์ พันธ์บุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา อีกทั้งลูกพระธรรมผู้ศรัทธา ในมหานครเบอร์ลิน ท่านถวายกองบุญอบรม ที่เพาะบ่มให้เยาวชนมีทรัพย์สิน ทางคุณธรรมและปัญญาเป็นอาจิน ให้อยู่กินไร้สิ่งที่มอมเมา ให้ลูกหลานเราเป็นคนเก่งและดี เป็นราศีให้ตระกูลเหล่าเทือกเถา ให้เป็นความภาคภูมิใจของชาติเรา ให้คนเขายกย่องชนเผ่าพงไทย ความปิติสุขใจก็จะเกิด เราจะเชิดชูหน้าตาอย่างผ่องใส ไม่ว่าจะไปแห่งหนตำบลใด อบอุ่นใจเพราะคนดีอยู่รอบตัว จะดีไหมถ้าพระสงฆ์ท่านฝึกให้ ลูกหลานไทยเก่งและดีไม่ใช่ชั่ว เอาตัวรอดรอดทั้งครอบรอดทั้งครัว เป็นเจ้าสัวให้หมู่ญาติได้พึ่งพา แต่งานนี้ต้องใช้ทุนทรัพย์ เพื่อคอยขับเคลื่อนงานไปข้างหน้า แต่พระท่านมิได้ร่ำรวยเงินตรา จึงต้องอาศัยสมบัติของญาติไทย ให้ญาติโยมช่วยกันเป็นกองหนุน มาร่วมบุญสร้างลูกหลานให้ใจใส ให้ทั้งเก่งทั้งดีสมดังใจ เป็นเด็กไทยที่ชาวโลกต่างชื่นชม หากคราวใดที่บุญนี้นั้นส่งผล บุญจะดลให้ท่านนั้นสุขสม มีลูกหลานที่น่ารักน่าชื่นชม คอยประงมให้ท่านนั้นสุขอุรา ท่านจะมีคนดีอยู่รอบตัว ห่างคนชั่วที่คอยทำให้ทุกขา มีคนเก่งทำงานให้ทุกเวลา ด้วยบุญญาที่หนุนงานอบรมเยาวชน
สักวันบุญนั้น อันแสนยอดเยี่ยม จะเทียมทัดฟ้า มหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน